ว่าด้วยเรื่องความเครียดโรคซึมเศร้าหรือว่าแพนิคนั้นบ่แม่นเรื่องล้อเล่นเด้อค่ะ สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิมาเว้าฮอดเรื่องความเครียดเว้าฮอดเรื่องโรคซึมเศร้าหรือว่าโรคแพนิคนั่นเองบัดนี้โรคซึมเศร้ากับตลาดนัดมีความเกี่ยวข้องอีหยังกันว่าติพี่น้องเป็นหยังข่อยจั่งได้ใช้คลิปตลาดนัดมาประกอบเรื่องนี้ว่าติก็คือว่าโรคนี้นั้นมันสิบ่เลือกคนเด้มันสิบ่เลือกคนสิบ่เลือกอาชีพโรคนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนบ่ว่าเฮาสิประกอบอาชีพใดก็ตามก็สิสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยเนาะค่ะบัดนี้มาเว้าฮอดเรื่องของตลาดนัดกันก่อนที่แม่อันดาได้ถ่ายคลิปตลาดนัดมาฝากพี่ฝากน้องนั่นอันนี้นั่นเจตนาของแม่อันดานั่นก็คือว่าอยากให้พี่น้องสังเกตเบิ่งการจับจ่ายสินค้าของแต่ละคนพฤติกรรมการจ่ายตลาดของแต่ละคนก็สิบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องบางคนนั่นเขาก็สิมักซื้อของสดไปเฮ็ดกับข้าวกินเองพี่น้องบางคนเขาก็สิซื้อกับข้าวสำเร็จน้องๆนักเรียนหรือว่าวัยรุ่นนั่นเขาเจ้าบางคนนั่นก็สิพากันมาย่างซื้อของกินเล่นเด้บัดนี้คนในวัยทำงานบางคนนั่นเขาเจ้าก็สิพากันซื้อของไปตุนไว้ตุนไว้เพื่อที่ว่าเจ้าของจะกินได้โดนๆหรือบางคนนั่นก็จะซื้อแค่น้อยเดียวซื้อแค่พอได้กินซื้อแค่พอหายอยากหรือว่าบางคนก็สิซื้อแค่สิ่งของจำเป็นเท่านั้นเนาะจ้ะพี่น้องบัดนี้พอแต่ว่าลูกค้าพากันเซฟแล้วพ่อค้าแม่ค้าก็สิขายของบ่ค่อยได้ปานใดเด้อค่ะพี่น้องในด้านรายรับหรือว่ายอดขายนั่นก็สิกระจัดกระจายกันไปในส่วนของพ่อค้าแม่ค้านี่บางคนคันแม่นว่าโชคดีแน่เขาเจ้าก็สิขายได้พอได้ยอดพอได้อยู่พอได้กินไปมื้อๆเนาะจ้าบางคนนี่ก็ขายบ่ได้ก็มีเด้พี่น้องพี่น้องบางคนที่เขาเจ้าพากันไปลุกไปจ่ายตลาดพ่อค้าแม่ค้านี่เป็นอาชีพที่ว่าลำบากคักเด้พี่น้องข่อยไปเฮ็ดงานนี่ข่อยเห็นทุกมื้อใดมื้อใดที่ว่าฝนตกนี่ตีสามตีสี่เขาเจ้าก็ต้องพากันไปจ่ายตลาดแล้วบางคนไปซื้อของมาเตรียมไว้อันตอนที่ว่าเจ้าของลุกไปจ่ายตลาดนั่นฝนก็ตกเด้พี่น้องพี่น้องหลายคนที่ว่าเขาบ่ได้ขายของเขาก็สินอนลมพัดเย็นๆเปิดพัดลมเย็นๆฝนตกมานี่ก็สินอนสบายใจเด้เนาะแต่ว่าส่วนพ่อค้าแม่ค้านี่เขาเจ้าก็ต้องพากันลุกไปจ่ายตลาดฝนตกซ้ำได้ก็พากันย่างตากฝนไปซื้อของบัดนี้พอแต่ว่าเจ้าของซื้อของมาไว้แล้วปุ๊บเฮาก็ต้องเตรียมเด้สมมุติแม่อันดายกตัวอย่างคือจังอันแม่ค้าที่ว่าเขาเจ้าพากันขายก๋วยเตี๋ยวหั่นน่ะพอซื้อมาไว้แล้วก็ต้องปรุงน้ำซุปปรุงหยังไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยซื้ออีหยังมาก็คือว่าเฮ็ดไว้เบิดหั่นเนื้อหั่นหยังเตรียมผักเตรียมหยังไว้ทุกอย่างบัดนี้เจ้าของก็มีความหวังเนาะว่ายามมื้อเว็นนี่ก็สิพากันขายได้พอขายได้แน่บ่ได้ทุนก็อาจจะได้กำไรเล็กๆน้อยๆก็เอาบัดนี้ที่ใดได้พี่น้องเอ้ยฮอดเวลาสิขายมาปุ๊บเพิ่งจะขายได้น้อยเดียวฝนก็ตกอีกล่ะพอแต่ว่าฝนตกมันก็บ่มีคนออกมาซื้อเนาะบัดนี้เนาะเพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยมื้อนี้บ่ได้ทุนเลยบางมื้อก็โอ้ยขายพอได้อยู่ได้กำไรนิดๆน้อยๆเอออันนั้นก็พอฟังนี่พี่น้องอย่างน้อยๆก็บ่ขาดทุนเนาะแต่เขาเจ้าว่าลางมื้อนั้นทุนก็บ่ได้กำไรก็บ่ได้บัดหานี้มื้อต่อไปเฮ็ดจั่งใดวะติเฮ็ดจั่งใดได้ในเมื่อเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเราก็บ่สามารถที่ว่าสิเลือกไปเฮ็ดอย่างอื่นได้บางคนเขาก็อายุหลายก็ต้องแล่นไปหาเงินมาลงทุน เพื่อที่ว่ามื้ออื่นเฮาอาจจะได้จั่งซี้นะพี่น้องก็สิมีความหวังแหน่จักหน่อยเนาะบัดนี้แฮ่งพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดแฮ่งแล้วเด้พี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็จะออกขายแค่เฉพาะตอนแลง ตลาดนัดบ้านเฮาก็สิมีแค่ตอนแลงเนาะพี่น้อง บางตลาดก็คนย่างหลาย บางตลาดนั่นก็สิแทบสิบ่มีคนย่างเลยก็มี บางหม้องนั้นคนย่างหลายก็จริงแต่ว่าบ่ใครซื้อของปานใดเด้พี่น้อง บาดหั้นนี้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดของพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดนั่นก็คือฝน ในตอนนี้ก็คือว่าสิเป็นหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะ บางตลาดนั้นคันแม่นว่าฝนตกปุ๊บพ่อค้าแม่ค้านี่สิบ่สามารถไปต่อได้เลยเด้ เพราะว่าตลาดมันจืดมันแจะเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็สิอยากมาย่างล่ะ นี่ล่ะมันก็เลยสิกลายเป็นความเครียดต่อของพ่อค้าแม่ค้าเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็ที่สิมาเว้าฮอดเรื่องความเครียดนั่นบ่พี่น้อง แม่อันดานั่นล่าสุดนั่นข้อยได้เบิ่งข่าว ที่ว่ามีคนโดดสะพานแหมค่ะ โดดสะพานแหน่ พยายามแบบเฮ็ดให้เจ้าของตุยแหน่ แล้วข้อยก็ไปอ่านพ้อข่าวข่าวหนึ่งที่ว่ายายเลาพาหลานสองคนไปพยายามแบบเฮ็ดให้รถตำเจ้าของกับหลานน่ะนะพี่น้อง บัดนี้ล่าสุดเลยก็สิมีอันตลกคนหนึ่งก็ชื่อดังอยู่ดอกพี่น้อง อันนั้นเลาก็สิมีความเครียดอิหยังก็บ่แน่ใจเนาะ เลาน่ะไปนั่งอยู่สะพานเลาว่าเลาสิโดดน้ำแล้วได เลาบอกว่าอารมณ์ของเลาณตอนนั้นนั่นมันรู้สึกว่ามีสองอารมณ์ อารมณ์หนึ่งคือว่ามันบอกให้เจ้าของไปตาย อีกอารมณ์หนึ่งก็คือว่าย้านความตาย อันนี้ข้อยเข้าใจเลยเพราะว่าตัวข้อยเองเนี่ยก็เป็นอยู่ ข้อยเองก็ยอมรับเลยว่าเจ้าของเป็นโรคซึมเศร้า อารมณ์ณตอนนั้นมันสิเป็นจั่งซั้นอีหลีเด้พี่น้อง จั่งใดข้อยคือจั่งว่าอันความเครียดบ่แม่นเรื่องล้อเล่นว่าติพี่น้อง บัดเลาเป็นจั่งซี้ บางคนก็ว่าเลาเฮ็ดคอนเทนต์ บางคนก็ว่าเลาหาแสง ไปหาว่าเลาจั่งซั้นจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าในตัวข้อยนั้นข้อยว่าเลาบ่ได้หาแสงหรือว่าเลาบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์แต่อย่างใด เพราะว่าตัวข้อยเองเป็นอยู่ ตอนที่ว่าข้อยเป็นมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันสิเป็นสองอารมณ์ อารมณ์หนึ่งก็ย้านเจ้าของตาย อีกอารมณ์หนึ่งมันก็คือจั่งมีอิหยังมาสั่งให้เจ้าของแบบอยากตายนะพี่น้อง คันแม่นว่าเว้าว่าอยากตายปุ๊บ แม้แต่ตอนนี้เฮาสิบ่ได้มีเรื่องเครียดหรือว่าเฮาบ่ได้คิดอิหยังก็ตาม มันสิมีปัญหาเข้ามาแบบอัตโนมัติเลยเด้พี่น้อง เฮาสิคิดฮอดปัญหาอันนั้น คือจั่งของข้อยนี่ อุ๊ยหนี้อันนี้บ่ทันได้จ่าย อุ๊ยค่างวดรถหาบ่ทัน อุ๊ยค่าอันนั้น อุ๊ยค่าอันนี้ อุ๊ยผู้นั้นโทรมาทวงหนี้ ธนาคารนี่โทรมาอีกแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง บัดนี้มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเครียด บัดพอแต่ว่าเฮาเครียดปุ๊บ เฮาก็สิรู้สึกว่าเฮาบ่อยากอยู่แล้ว คันบ่มีเฮาจักคนหนึ่ง มันก็สิเฮ็ดให้ทุกอย่างจบลง อิหยังอิหยังก็อาจจะดีขึ้น มันก็สิคิดไปเรื่อยๆนะพี่น้อง นี่ล่ะข้อยก็เลยว่ามันบ่แม่นเรื่องล้อเล่นน่ะนะ ถามว่าตอนนี้ข้อยเป็นจั่งใดแหน่ ข้อยก็บ่ทันได้ปกติปานใดดอกพี่น้อง ข้อยก็กินยารักษาเจ้าของไปเรื่อยๆนี่ล่ะจ้า สิว่าไปนั่นความเครียดของคนเฮามันก็สิบ่เท่ากัน ปัญหาของคนเฮามันก็สิบ่คือกัน บางคนก็สิว่าไร้สาระ บางคนเข้าใจนั่นก็ดีไปนะจ๊ะพี่น้อง นี่ล่ะบ่ว่าคนที่เฮารู้จักหรือว่าคนที่อยู่รอบตัวเฮาหรือว่าคนเฮ็ดงานนำกันหรือว่าเป็นผู้ใดก็ช่าง คันเฮาเห็นเขาเป็นจั่งซั้นเฮาอย่าไปหาสมน้ำหน้าหรือเฮาอย่าไปบั่นทอนจิตใจเขา พยายามให้กำลังใจกันดีที่สุดเนาะค่ะ เอาล่ะค่ะสำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ